สวัสดีค่ะช่องย่าจ๋าพาปลูกนะคะ วันนี้ย่าจ๋าก็เนี่ยค่ะจะพามาดูแปลงผักที่ เขาเสาเขาผุเนาะแล้วก็ล้มลงมา ซึ่งจะเป็นเสายูคา แล้วก็ไม้ไผ่ยังเริ่มผุค่ะ แต่ว่าคือแปลงพวกนี้เป็นแปลงที่ทำขึ้นมาแบบไม่ถาวรไม่คงทนถาวรนะคะ สามารถผุพังได้ ส่วนแปลงนี้ ไม่ได้ใช้ไม้ค่ะ ใช้ท่อ PVC ใช้ท่อ PVC ทั้งแปลงแล้วก็ใช้ซีไลน์นะคะ มันก็เลยไม่ผุ ส่วนแปลงนี้ก็เริ่มผุบ้างแล้วค่ะ แต่ด้านล่างเป็นซีไลน์แล้วก็ ขานะคะ ถ้าจะล้มจะพังก็คือขาก็ผุเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นไม้เหมือนกันค่ะ อายุการใช้งานก็จะไม่นานเนาะ ถ้าย่าจ๋าไปทำที่โคกหนองนาย่าจ๋าจะใช้เสาปูนนะคะ ตั้งแปลง ให้ยาวเลย ลงทุนนิดนึงนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นแปลงทดลองของเราเนาะ เพิ่งเริ่มปลูกก็เลย ทำมาพอปลูกได้ก็ปลูกไปก่อนเนาะ วันนี้ย่าจ๋าจะมาเคลียร์แปลงค่ะ มาดูวิธีการที่ย่าจ๋าเคลียร์แปลงกัน ก่อนอื่นย่าจ๋าก็ จะต้องเอาเนี่ยค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะ ร้อนนะคะ ตอนนี้ ถ้าไม่ทำตอนแดดก็ฝนตกค่ะ พอแดดออกมามันก็ดินก็ค่อนข้างที่จะแห้งจะไม่ค่อยหนักเนาะย่าจ๋าก็จะเอาวัชพืชนะคะ เก็บใส่กระสอบก่อน วัชพืชเก็บใส่กระสอบก่อนนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวค่อยตักดินออกนะคะ ดูวิธีการของย่าจ๋าเลย ดูมีตัวทากด้วยค่ะ วัชพืช เก็บออกให้หมด แน่น กระสอบไว้หมักเป็นปุ๋ยพืชสดนะคะย่าจ๋าก็จะเก็บวัชพืชใส่กระสอบก่อนนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า จะต้องทำยังไงต่อไป เดี๋ยวย่าจ๋าขอตัวเก็บวัชพืชออกก่อนเนาะ คลิปจะ ค่ะ ย่าจ๋าก็ทยอยเคลียร์เศษหญ้าออกในแปลงเกือบหมดนะคะ แต่ว่าเศษรากพืชรากอะไรพวกนี้ค่ะ มันก็ยังติดอยู่เนาะ เจ๊จ๋า จะเอาดินออกก่อนแล้วกันเนาะ ตรงนู้นเดี๋ยวค่อยเคลียร์ ถ้าเอาแปรงออกแล้วอ่ะ มันจะเคลียร์ได้ง่าย เพราะตอนนี้มันเคลียร์ยาก ก็จะ ตักดินค่ะในแปลงเนี่ยออกใส่กระสอบปุ๋ยไว้เพื่อที่จะให้ปลูกรื้อแปลงนะคะ ก็ใช้วิธีตักแบบนี้ค่ะเรื่อยๆ ตักไปจนกว่าจะหมดแปลงนี่แหละค่ะ ใช้วิธีนี้แหละตักออกมาเพราะว่า มันไม่มี วิธีไหนที่ดีไปกว่านี้แล้ว ก็ตักดินออกจากแปลง ดินมันจะไม่หนักนะคะเพราะว่ามันมีอินทรีย์วัตถุเยอะมีแกลบมีขุยมะพร้าวนี่ค่ะ เพราะจะปรุงดินแปลงนี้ปลูกสลัดเนาะแต่สามารถปลูกได้หมดทุกอย่างนะคะ แต่เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าย่าจ๋าตักออกมาจะทยอยตักแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆแล้วก็ ถ้ามีแดดก็จะ เอาดินมาผสมใน กระบะปลูกทิ้งไว้แล้วก็ รื้อวัชพืชพวกนี้ออกให้หมดค่ะแล้วก็ เอาดินมาผสมในแปลงลงในแปลงตั้งแปลงแบบเป็นแปลงต่ำนะคะไม่ยกสูงแล้วเพราะว่าปลูกชั่วคราวค่ะไม่ได้ปลูกถาวร ก็จะตักดินออกให้หมดแล้วก็เอามาตากดินตากแดดไว้สักอาทิตย์รอกล้าผักสลัดค่ะแล้วก็จะปรุงดินปลูกใส่ใหม่นะคะเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะคะตอนจะจ๋าทำเสร็จอีกนิดนึงนะคะ ค่ะย่าจ๋าจะพาดูย่าจ๋ากลับดินออกจากแปลงผักเมื่อกี้เนาะย่าจ๋ามีเศษ อินทรีย์วัตถุเยอะเนาะอาหารของไส้เดือนใบไม้แห้งมันเน่าเปื่อยอยู่ข้างล่างเลยค่ะไส้เดือนจะเยอะมาก นะคะ เดี๋ยวย่าจ๋าก็ขอตัวตักก่อนนะคะ ค่ะ วันนี้ย่าจ๋าก็เคลียร์ไปแล้วหนึ่งแปลงนะคะ ไส้เดือนเยอะมากค่ะ เดี๋ยวย่าจ๋าจะให้ดูไส้เดือนเนี่ยเคลียร์แปลงนี้เสร็จแล้วก็วันนี้ ก็ไม่รู้จะเคลียร์แปลงนู้นหรือเปล่านะคะดูก่อนว่า ย่าจ๋าต้องเข้าไปทำสบู่ข้างใน ก็เอาออกมา ใส่กระสอบไว้เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาตากดินแล้วก็ปรุงใหม่เนาะแล้วก็ปลูกซ้ำได้ตากแดดฆ่าเชื้อ แล้วก็ปรุงใหม่ แล้วก็ปลูกผักรอบใหม่ได้นะคะ ก็วันนี้ก็เคลียร์ไปแปลงหนึ่งก่อนก็ย่าจ๋าให้ดูคร่าวๆว่าย่าจ๋าทำวิธีนี้เนาะเวลาเอาดินออกจากแปลงใช้เวลานิดนึงค่ะเพราะว่ามันเกะกะแต่ถ้าเกิดเป็นแปลงตั้งสูงแบบเนี้ย ไม่นานค่ะทำง่ายแต่มันอยู่กับพื้นเนาะ แล้วมันล้มระเกะระกะ ก็คือมันต้องรื้อออกนะคะ ก็คลิปนี้ย่าจ๋าพาปลูกก็พารื้อแปลงผักที่ล้มนะคะ เอาไว้ ใช้งานใหม่เนาะ ย่าจ๋าจะพาดูไส้เดือนที่ได้ค่ะ ย่าจ๋าจะเอาใส่อะไรดี เดี๋ยวหาก่อนนะคะ ค่ะไส้เดือนที่ได้ย่าจ๋าก็จะเอามาพักไว้นี่ก่อนเนาะถ้ามันอยู่ในดินเราหมดเวลาเราไปผสมดินน่ะ พวกเราเอาไปโดนเขาตัวมันขาดเนาะย่าจ๋าก็สงสารเขาเนี่ยค่ะมันเป็นที่พัก ไส้เดือนของย่าจ๋า เนี่ยค่ะเห็นไหมเป็นมูลไส้เดือนแต่เขาไม่ค่อยแห้งนะคะเพราะว่าความชื้นมันจะสูงเวลาเราเอาไปใช้เราก็ต้องไปตากก่อนเนี่ยค่ะย่าจ๋าเอาไส้เดือนกิ้งกือเวลาเก็บจากแปลงออกมาพักไว้มันก็จะได้มูลไส้เดือนแบบนี้ค่ะอันนี้ย่าจ๋าเอาฟักข้าวมาเทไว้เนาะเศษฟักข้าวที่มันเน่า มาเทไว้มุมหนึ่ง เพราะว่ายายจ๋าก็กะว่า ให้เป็นอาหารของไส้เดือนแหละค่ะเดี๋ยวจ๋าจะเทให้ดูเนาะ ว่าไส้เดือนที่ได้เยอะขนาดไหนเห็นไหมคะ เนี่ยค่ะแปลงเดียวนะคะเนี่ยไส้เดือนเยอะมาก ประมาณ2 ขีดค่ะเยอะจริงๆเนี่ยค่ะเก็บออกจากแปลงเดียวก็ให้เขาไปช่วยกันกินฟักข้าวตรงนี้เนาะ ก็เป็นที่พักไส้เดือนของยายจ๋าเนาะสงสารเขาเวลาเราผสมดินแล้วพลั่วไปโดนตัวขาดเมื่อกี้ก็ขาดไปหลายตัวค่ะเนี่ยก็เป็นกล่องโฟม ยายจ๋าทำไว้แบบนี้ค่ะเอาไว้เป็นพักไส้เดือนแล้วเวลายายจ๋ามีเศษอาหารที่นั่นน่ะมันเน่ายายจ๋าก็เอามาเทใส่ตรงนี้ไว้มุมนึง แต่ถ้าเราจะใช้งานเราไม่ต้องเทนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเนี่ยปิดไว้แบบนี้เนี่ยค่ะเห็นไหม ไส้เดือน เยอะมาก ค่ะคลิปนี้ก็ ยายจ๋าพาปลูกพารื้อแปลงผักที่ล้มนะคะแล้วก็ พอล้มแล้วก็ตักดินออกเคลียร์แปลงเพื่อที่จะให้ปู่มารื้อโครงสร้างของเขาออกนะคะ เดี๋ยวจ๋าก็จะเอาแปลงผ้าใบ แปลงกระบะปลูกออกไปคว่ำแล้วตากแดดไว้นะคะ ค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ช่องจ๋าพาปลูกนะคะซึ่ง การปลูกผักข้างบ้านของจ๋าจะทุลักทุเลนิดนึงช่วงนี้ก็เป็นการเคลียร์แปลงเคลียร์บ้าน เคลียร์สวนนะคะ ก็ จะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของจ๋าพาปลูกนะคะขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะแค่นี้ก็เหนื่อยแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ